ในสถานพยาบาลเรื่องของอัคคีภัยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ และยังคงต้องมีระบบการจัดการที่ดี อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์มีแผนโต้ตอบเหตุฉุกเฉินที่เรียกว่า อาร์ เอ ซี อี นำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหากเกิดเหตุอัคคีภัย เราตระหนักและเห็นความสำคัญของชีวิตและทรัพย์สิน หากเกิดเหตุอัคคีภัย เรามีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไร ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ แนวทางปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ในโรงพยาบาล หนึ่ง ตั้งสติและให้ปฏิบัติตามแผนโต้ตอบเหตุฉุกเฉิน อาร์ เอ ซี อี สอง หากท่านเป็นพื้นที่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ และไม่มีผู้ป่วยอยู่ในความรับผิดชอบ ให้นำถังดับเพลิงช่วยเหลือพื้นที่เกิดเหตุหากสามารถทำได้ สาม ให้รับฟังเสียงสัญญาณโค้ดเพื่อเตรียมความพร้อมในการอพยพออกนอกอาคาร สัญญาณโค้ดคุณหมออัคคีมีทั้งหมด สี่ สัญญาณคือ หนึ่ง โค้ดคุณหมออัคคีหมายถึงเหตุเพลิงไหม้ขั้นต้น ให้ท่านปฏิบัติตามแผนโต้ตอบเหตุฉุกเฉิน อาร์ เอ ซี อี สอง โค้ดคุณหมออัคคีกลาง หมายถึงเหตุเพลิงไหม้ลุกลาม ให้ท่านอพยพไปยังจุดปลอดภัยในหน่วยงาน สาม โค้ดคุณหมออัคคีขณะนี้แผนปฏิบัติการ สามสามสาม ได้เริ่มขึ้นแล้ว หมายถึงเพลิงไหม้ขั้นรุนแรง ให้ท่านอพยพไปยังจุดรวมพลนอกอาคาร และ สี่ โค้ดคุณหมออัคคีขณะนี้แผนปฏิบัติการได้ยุติแล้ว หมายถึงยกเลิกแผนอพยพหนีไฟ ให้ท่านรอคำสั่งกลับเข้าสู่อาคาร สำหรับการอพยพออกนอกอาคาร ให้สังเกตจากป้ายทางหนีไฟ ซึ่งป้ายจะส่องสว่างสามารถมองเห็นทางออกได้อย่างชัดเจน ทางหนีไฟภายในอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์มีทั้งหมด หก เส้นทางดังนี้ ทางหนีไฟที่ หนึ่ง และ สอง เป็นทางหนีไฟที่เมื่อลงมาถึงชั้นหนึ่งแล้ว ยังคงอยู่ภายในอาคาร นั่นหมายความว่าให้ใช้ประตูบริเวณชั้นหนึ่งเพื่อออกนอกอาคาร ทางหนีไฟที่ สาม สี่ ห้า และ หก เป็นทางออกไปสู่นอกอาคาร ซึ่งเป็นประตูที่เมื่อผลักบานประตูออกนอกอาคารแล้ว จะไม่สามารถย้อนกลับเข้าอาคารได้อีก ความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในอาคารนั้น จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และเมื่อทุกฝ่ายเห็นถึงความสำคัญ ก็จะสามารถควบคุมและระงับเหตุได้อย่างรวดเร็ว เพื่อลดและบรรเทาความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ขอบคุณค่ะ